อันนี้เป็นส่วนโต๊ะนะคะที่เราจัด ได้สักพักและเสร็จแล้วไหมประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้ค่ะ มีการเจริญเติบโตขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะคะ พอมาอยู่แบบนี้นะก็สวยไปอีกแบบนะคะ ปกติคือจะเป็นแบบนั้นนะคะอยู่ในกระถางเนี่ยอยู่ในกระถางแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็เห็นเราก็รู้สึกว่าหน้าเดิมๆ <laughs> เราก็เลย ปรับใหม่นะคะลองเอา มาอยู่แบบนี้ให้อยู่กับเพื่อนดูก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศกันด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกด้วยว่าสวยขึ้นเนาะ แล้วก็พอทำแบบนี้นะมันทำให้ เหมือนกับก็ตัดเรื่องกระถางทิ้งไปค่ะปัญหาเรื่องกระถางนี่จะค่อนข้าง รู้สึกว่ามีกระถางหลากหลายมากนะคะเราก็จะแอบเบื่อตรงนี้นิดนึง แนะนำตรงนี้นะคะนี่เป็นมุมที่เราค่อนข้างชอบเลย คือเป็นศูนย์รวมแมมนะคะก็ไม่ใช่ว่าแมมหลายชนิดหรอกนะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นมุมของแมมคาเมเน่นะคะ จะมี3สีครบเลย นะ อันนี้จะเป็นคาเมเน่แดงนะคะ คาเมเน่แดง ให้เราข้ามยิมโนสายน้ำตาลแดงไปก่อนนะคะอันนี้จะเป็นคาเมเน่สีส้มค่ะ อันนี้จะเป็นสีขาวสีขาวนี่จะออกหน่อค่อนข้างเก่งนะคะจะเยอะเลยนะคะ นี่เราก็เด็ดจากแม่เขามา อยู่ในกระถางต้นใครต้นท่านก็ ไม่สวยแบบนี้นะนี่จับมา ทำแบบนี้มีหินมีต้นอื่นอยู่ด้วยก็สวยดีเนาะ เนี่ยจะเห็นว่ายอดเดินนะคะอยู่มาประมาณ 2-3 อาทิตย์ละยอดเดินค่ะแข็งแรงมีความสุขดี แอบรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่แบบนี้รู้สึกว่าต้นเขาจะ โตดีอ่ะเหมือนแบบรากแผ่ขยายนะคะแล้วก็แนะนำอันนี้จะเป็น ยิมโนนะคะยิมโนนี่เขาจะผิวมีหลายสีนะคะแล้วแต่ต้นจะผสมกันมาซึ่ง3ต้นนี้เป็น3ต้นนี้ จะเป็นยิมโนที่ออกแนวสี น้ำตาลแดงน้ำตาลอมม่วงนะคะประมาณนั้น เป็นสีธรรมชาติเขาเลยนะคะ คือ3ต้นนี้ถึงอยู่ในร่มก็ไม่เขียวนะจะเป็นสีอย่างนี้ตลอดค่ะ ก็สวยดี แนะนำชวนชม พออยู่กับหินอยู่กับทรายนี่ก็สวยมากนะคะชอบ จัดต้นไม้แบบนี้ก็ได้บรรยากาศใหม่ๆนะคะเดี๋ยว วันหลังจะมาแนะนำ หย่อมอื่นให้ฟังต่อนะคะวันนี้ เท่านี้ก่อน